สบายดีนะหนุน้องพิงค์เป็นับสบายดีสวัสดีพ่อพี่น้องสุขสุขคนเออสบายดีพ่อพี่น้อกวันนี้พ่อกับพี่ากันไปตลาดนอกพี่น้องตลาดเส่าตลาดย่านเส่ากระเชิงยูนนี่แหละระยะทางกับประมาณทางลกประมาณสามสี่กิโลนี่แหละอ่าโมไก่เป็นไรเนาะเดี๋ยวน้องพิงค์ไปนอน เดาะส <ffer> ื่อค้องมากินเดสื่อไ้กินแน่เลยค่ะสื่อข้องลนองน้ำพิงแน่ได้สื่ออย่างน้ะนอะไป่อไป่อกันอยู่ตลาดคุนเนอพี่เนาะตอนนี้เรากำหอนตลาดน,นะครบรรยากาศปรมานี่างกายม่น้ำพิงเนาะน้ำพิงกำลังสื่อ เนี่เป็นตลาดข้าแปงเนาะเมืองาดสมบูรณ์แพงจาะไนี่ยขนมใบไชบได้คสามเซนแปดแแล้วน่าสิอุ้มเนาะ ເອົາບໍ່ເນາະໃຫ້ເຂົລດເອີາຫນ มูสื่อเลยเนาะนี่เราบอกจะไม่ที่จังแม่ย่าหอมกลิ่นงูสองโคตอร่อยล่ะาได้บัมาะเพาะเนาะ มานี่ไาหน่อยอเขื่อนเขาดำตาแ่น่น้ำช้อนอะไรถ้าหมักช้อนก็มันเขาจะแยกบานเท่าไหร่คะือได้เงิหน่อยอยู่บ้านไหเนี่โอ้โหโห

เดียเนาะก็จะมื้อไหญ่นะพอคล้องอกันเ<ห>ตน็มกระทางเลยเนี่ย mười tầng xin mời anh ơi đẹp phải đón đẹp phải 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 đẹp kinh đẹp phải สบายดีนะหนูน้ำจิ้งกับไข่นอสบายไข่มันขึ้นนอร่อยมรีถิหอนได้ได้ยังมาไหนนาอได้เสียงชาสองสุดได้ชาสองสุดสุดนสุดหนึ่งสี่สิบบาทนสุดน mm. ึสี่สบบาทนี่ไปซ้นี่แหละตัตลาด đại yêu mẹ. đại dùng thôi. Cook. Muy đấy. Muy đấy. đấy. Muy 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 đấy. Muy

อันนี้ครับจะมาเห็ดกินเองแต่บรินว่าโบมี่มูได้มาถัดไปว่ามันบริเฮตกินเถอะนะเห็ดะไล้เอาใหม่เด้เด้อเถอะนะเห็ดเ็เห็ดกินก็ตามอัรัูเห็ดเจลาบมูส่วนไหนบริเฮตนำตกสักเถอะนำต๊กมูบรเฮตเหมือนเอามะนเห็ดกินเนาะมันิดแสบตนึ่งก็สยตอนที่เด็ดดอยนี่น้อง nó ờ, có, có mang một... này nó mang làm nam rồi nó wow được xếp đấy ừm thôi đấy lấy công phu tất dễ mà เส็จกันเอาจือถือมาเชือเถอะพอโอ้อับลอัไดโอ้คิดว่างูอาไปพอฮะก็มาแต่น่ะมาแต่เอางูอาเขาม嘛ใบน้า้าน นะใช่ยังไหนนะเป็นนัวพริกป่นข้าวขวบโอ้จับจับอยู่เซน้ำคิงเทจีเพ็ดเพ็ดจังน้อยมันจังเสร็จใช่แล้วว่าข้าวขวบใส่น้ำปลาบางนาไหนเนะ๊ย มันอะรตกขุนใส่บนหงอนใส่ได้ <S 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 เอาผ้าขันใส่เบื้อนนุกนะนี่ผนะัาเยอะๆเลย,ยนี่ลุกไ,ไปทำน้ำตกหมูได้ยยว่าปลาตอน ว้าปลาตอนพอยามปลาตอนมาบางส่วนเออพอได้กินว้าวมีปลาดุกด้วยมีปลาดุกมีปลากดมีปลาขาวอืมพอได้กินเนาะพอได้แกงพอดิปนเนี่อกล่องทายวยักค่ะไอสิได้อย่งไรยังเสี่ยเห็นบ้างยังเห็นหนานะเด้อ ยา้กินเด้วเนานะไปเอาคนแชมกินด้วยนี่ชุซีมือเองมันใส่แล้วว่าน้ำปลาให้ซีม,มอืออร่อยไหม,มน่ะเสียรูดพวยเทศ แบบก้วกะเทยใเซจานนี่พาก,กินกับค่ะเซจานติ๊กเจังอ่ะไปตลาดอือวสวยงามอาหารเสร้เฮาเนาะเมนูน้ำตกหมูอือเทียนอยาก็หิวเข่าโก อยากแข่งปเดีย๋ยค่ะไปกินเนะาะเดี๋ยวทายอีพอดอาบน้ำบําบน้าอีเดียเนาะห้ากามาแต่นะตอนนี้ห้ากินข้าวเสาเป็นที่เรียบร้อยแล้วลพี่เนาะเ้าก็ได้ออกมาเผาหน้าคือเกาเ <laughs> จิงกันหน้าอันแค้มแบตเนี่เยเนาะโมเมนต์หน้าหวาหายโมเมนี้อะได้ออก <laughs> หน้าหวย วันนี้มาเลี้องหน้าหวยน้องน้ำยิงกินยังเนาะโอ้กินบักมังคุดไปซื้อมาเจตลาดบ่ปุ๊บจะจืดจะเศ่้าไปตลาดบ่น้ำยิงเอ้ยโดยเนติลูกทุจริตแน่สบายดีพี่น้องอย่างดีอะไรทีพ่อแม่พี่น้องเนี่ยกระตังสิถูกเลยบางอย่างไม่ไม่โอ้น้องน้ำยิงแต่สำหรับคลิปนี้ก็ที่ไม่มียังไงนอนพ่อแม่พี่น้อง ก็ชี้จบลงเพียงเท่านี้เนาะคลิปนี้เนาะกฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวงเขาหนิเด้อสบายดี